อยากไปฟุตบอลโลก
สวัสดีครับผมพีคลาสสิคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาดูฟอร์มการเล่นนะครับของทีมชาติไทยนะครับ ที่พบกับลาวนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่านะครับ ไทยเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนซึ่งในนัดแรกนะครับ เราก็เสมอมาเลเอ้ยเสมอมองโกเลียมานะครับ ซึ่งเรามาดูกันว่านัดนี้นะครับ ทีมชาติไทยเล่นกับลาวเนี่ยชนะ สามศูนย์ นะฮะเรามาดูฟอร์มกันว่า วันนี้ฟอร์มทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปครับทุกคน
เกมสำคัญมากๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยถ้าต้องการจะ
ก็เริ่มด้วยการเขี่ยบอลนะครับ ทีมชาติลาวได้เขี่ยบอลก่อน
ไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานให้ได้นะครับ
นะครับ ซึ่งผมคิดว่าการเล่นวันนี้ของไทยเนี่ยไม่แย่นะครับแต่ว่ายังขาดลูกเด็ดขาดในหลายจังหวะนะครับ
เริ่ม battle ครับชุดแดงออกบอลก่อนนะครับสปปลาวทิ้งบอลทะแยงยาวขึ้นไป
วันนี้ทีมชาติลาวเขาเปิดใส่เราอย่างเดียวเลยนะครับ
บอลตกแม่นซะด้วยนะครับ
เหมือนตอนที่เขาเล่นกับเอ่อ
ต้องการสามคะแนนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
มาเลเซียเลยนะฮะ
รอบคัดเลือกในปี สองพันสิบสาม เราแพ้นะครับ
เกมค่อนข้างจะโอเคนะฮะ
หนึ่งต่อศูนย์ชุดนั้นเนี่ยจริงๆมีทั้งชนาธิปสงกระสินด้วยแล้วดูจังหวะยิงตรงนี้ก่อนนะครับ
ลูกนี้ครับทุกคน โอ้ยนี่เป็นโอกาสแรกนะครับ ของทีมชาติลาว
ไม่ตรงกรอบนะ
นะครับ ที่ได้ขึ้นมาและได้จบนะครับ
จตุรพัฒน์
แต่ไม่ได้เข้ากรอบ
ทุ่มไกลมา
นะครับ
หม่งเช็ดเอาแล้วครับได้วิ่งควบบี้เหมือนกันจักริดเหมือนบอลจะจ่ายบอลไปกระโดดลูกนี้
เอาลูกนี้ฮะ ไทยเราได้หลุดนะครับจังหวะนี้โอ้โหเสียดายมาก
กระดกลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
ยก บอลผ่านเสาไปนะครับแต่ไม่เป็นประตูนะครับ
เหมือนเห็นว่าสุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบแล้วตามไม่ทันเลยหยุดครับจักริดพลพล
ดูครับจักริด
สวยมากครับลูกนี้ทุกคน
ช้าเร็วนะครับแล้ว ถึงบอลก่อนด้วยนะครับกระดก
ยก แต่บอลไม่เป็นประตูนะฮะถ้าเป็นผมยิงนะผมบอกนะผมยกเข้าไปแล้วแต่โมนะลูกโอ้ลูกนี้ครับ เพื่อนดีดมาให้นะครับกองหน้าของเรานะฮะยิงแต่กองหลังของลาวนะครับก็ยังมาได้ทันนะครับ เพราะว่าลูกนี้เหมือนคิดนานไปหน่อยนะครับ พูดเหมือนตัวเองยิงเข้านะครับ ไม่เข้าหรอกครับ นี่ฮะทุกคนนิดเดียวทุกคนดูลูกนี้นะครับ ลูกคอร์สของลูกเปิดของของลาวนะครับ คอร์สมาให้เพื่อนเกือบนะฮะนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่เปิดไม่ใช่คอร์สเขายิงนะฮะแต่ไม่เข้านะครับ
พีคลาสสิคสตูดิโอเราแนมสตูดิโออย่างเงี้ย
ลูกนี้ครับโอ้ทีมชาติไทยยิงนะฮะเสียดายนะครับ ไม่เข้าผ่านกำแพงไปนิดเดียวนะครับ เสียดายจริงๆฮะธนวัฒน์นะครับ ปั่นนิดเดียวครับทุกคน ดาวยิง ไม่ใช่ดาวยิงนะครับ เป็นนักเตะจากทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้ลูกนี้เป็นลูกแรกนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะครับ ไทยได้จุดโทษนะครับคอรวิทยสานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเบอร์แปดนะครับ ไม่รู้ใครนะครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เรียกจุดโทษได้นะครับ ลูกนี้ ไทยได้จุดโทษนะครับแล้วก็จบที่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ เรียบร้อยฮะลูกนี้ไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับธนวัฒน์เล่นกล้องเลยนะลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ผมตื่นเต้นมากครับเพราะว่าธนวัฒน์ยิงไม่เข้าเขาน่าจะสูญเสียความมั่นใจไปเยอะด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าทีมด้วยครับ แต่ก็ไม่พลาดครับซัด ไปเรียบร้อยนะ จังหวะบอลก็มันนะครับหลายจังหวะนะ ลาวก็พยายามที่จะเข้าทำนะครับแต่ว่าก็ทำอะไรทีมชาติไทยไม่ได้นะครับด้วย ประตูแล้วก็ดีกองหลังแล้วก็ดีนะครับ จริงๆเขามีโอกาสเยอะนะครับโอ้ลูกนี้ฮะลูกปั่นของ ของลาวนะฮะ มีภาพช้าไหมฮะ เนี่ยทุกคนดูครับนิดเดียวครับอันนี้ต้องให้เครดิตผู้รักษาประตูนะฮะ นี่ครับโอ้ยบอลโค้งจะเข้าประตูแล้วนะครับ จริงๆก็นั่งวิจารณ์ไปงั้นเลยครับไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลเยอะเท่าไหร่นะ ลูกยิงไกลโอ้ยไม่ตรงไม่ตรงกรอบนะครับ ลูกนี้โอ้เอาเอาลูกนี้ลูกที่สองนะผมบอกเลยโคตร โคตรทรหดนะครับโคตรนิ่งนะฮะล็อกหนึ่งจังหวะครับเข้าซ้ายแล้วปั่น เข้าไปประตูไปเลยนะ สวยๆนะถ้าดีใจเขานะฮะ <laughs> สุดยอดครับนี่ดูทุกคน เฉียบ ลูกนี้ลูกที่สองนะครับ ยิงได้เฉียบจริงๆฮะ ไปข้าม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  มาดูลูกที่สามนะครับไทยเตะมุมโดยธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
คนละเรื่องเลยนะครับ เอาละครับเปิดยกเข้ามา
โอ้โหขึ้นมงนะครับนิดเดียวนะฮะเกือบเข้านะฮะที่ยิงได้สี่ลูกนะฮะไทยชนะวันนี้นะฮะ
จังหวะ ได้ชาร์จของทางปีศาจเหนือที่มาตรงนี้หลุดออกไปเหลือเรื่อง ยกบอลเข้าในมาครับสปป.ลาว บอลถึงเส้นหลังกระดกตรงนี้
อืมลาวก็มีโอกาสทำเข้าทำเรานะครับแต่ว่า
อุ้ย แม่จะปล่อยให้ได้นะครับจังหวะได้ซัดเข้าซ้ายของทางทีมจันทร์
จบประตูไม่เด็ดขาดพอ
ทีมจันทร์ให้ออกมาที่กี้ดาวอนโยนเข้าไปแล้ว
นี่ฮะหลายๆจังหวะนะครับที่ไทยแบบให้โอกาสเขาคอสเข้ามานะครับ
ลูกแบบนี้ครับ เป็นพลาดนะครับ
แต่เขาทำไม่ได้นะฮะ
เกือบไปเหมือนกันนะครับ
จริงๆเราก็อย่าประมาทนะครับจริงๆทีมชาติลาว
ราคินวิเศษชาติ
นัดหน้าเจอมาเลเซียไม่ได้งานง่ายนะครับ
ที่เลยครับ
ผมบอกเลย
วิทย์พยายามจะค้ำค้ำแล้วโอ้โหหลบสองครับกรวิทย์เลือกซัดลูกนี้
ลูกนี้โอ้โคตรเบอร์แปดทีมชาติไทยนะครับ โอ้โหแหวกครับทุกคนโอ้โหแหวกแล้วลอดลอดดากนะฮะลอดขา
ใจคอนี่
เป็นซัดเสาแรกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหโคตร
แม่ แข็งแกร่งเลยดูครับ
เสยหน้าเลยอ่ะ
พาบอลลากเกมมาแล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับ
<laughs> รืดนี้เลยอ่ะทุกคนคือโหดจริงลูกนี้
ดูบอลให้มา
เนี่ยดูเนี่ย
แล้วดูการที่พาบอลหนีครับแข็งแกร่งนะครับแล้วดูคอครับลอดขามาเลย
ปุ๊บเกี่ยวใช่ไหมครับ ปุ๊บโอ้โหลอดขา เข้าขวาซัดโอ้โหเสยหน้า
แล้วมีช่องเดียวที่จะเข้า
ถ้าผมเป็นผู้รักษาประตูนะผมอาจจะเซฟได้นะฮะ
ยิงยัดให้แบบ หายห่วงไปเลยนะครับ ยิงแบบเอามันเลย
แม่งโคตรมั่นใจเลย
ดูครับ
แต่สวยจริงครับลูกนี้
มันใกล้มากครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ
พุทธวงศ์แล้วก็
สำหรับ ฟุตบอลไทยนะครับใน
จบเกมครับ
เป็น สามศูนย์ที่เราชนะทีมชาติลาวนะครับเก็บสามแต้มสำคัญได้
นัดที่สองนะครับเจอกับทีมชาติลาวนะครับเราก็ชนะ ไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ยังมีงาน อีกหนึ่งงานนะครับ เจอกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ ก็ถามว่าวันนี้ฟอร์มไทยเป็นไงบ้าง ดีกว่านัดแรกนะครับ ถ้าเล่นแบบนี้นัดแรกเล่นแบบนี้ก็คือดีมาก แต่ด้วยเข้าใจเลยครับ สภาพอากาศสภาพสนามอะไรก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เราเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเชื่อว่านัดหน้าเราจะเอาชนะมาเลเซียได้นะครับ แล้วเราจะเป็นที่หนึ่งของตารางนะครับ ก็ตอนนี้มาเลเซียมีหกแต้มนะครับ เรามีสี่แต้มนะครับ นัดหน้าถ้าเราชนะมาเลเราก็จะมี เจ็ดแต้ม มาเลเซียมีหกแต้มนะครับ เราจะยืนยันเข้ารอบเลยนะฮะที่หนึ่งตารางกรุ๊ป J นะครับ ก็เชียร์ไทยนะครับ ให้ได้เป็นแชมป์เอเชีย นะครับ